ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำๆนะคะ ช่วงนี้ค่ำเร็วค่ะ ค่ำมืดเร็วนะคะ มาอัปเดตสวนครัวยามเย็นนะคะ มืดแล้วนะคะ ทุกวันนี้ค่ำเร็วมืดเร็วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวนมะเขือนะคะ สวนครัว มะเขือค่ะ มะละกอก็สูงแล้วนะคะ ตอนนี้จะท่วมหัวแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้โหระพานะคะ เขือค่ะ เขือนะคะ เขือค่ะ เขือเทศค่ะ ตรงนี้จะเป็นฟักทองนะคะ มืดแล้วค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองค่ะ ตรงนี้เขากำลังติดดอกติดลูกแล้วนะคะ ฟักทองค่ะ ค่ะ ฟักทองนะคะ มืดค่ำแล้วนะคะ นี่ค่ำๆค่ะ ข้าวพืชผักสวนครัวนะคะ ต้นมะละกอนะคะ มะละกอค่ะ สูงแล้วนะคะ มะละกอค่ะ อันนี้จะเป็นบวบค่ะ มืดค่ำนะคะ บวบค่ะ บวบนะคะ บวบค่ะ ตรงนี้จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือค่ะ สวนครัวของเรานะคะ ค่ะ ลูกมะเขือค่ะ มะเขือนะคะ ค่ะ มะเขือนะคะ นี่จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวา ดอกแล้วนะคะ แตงกวาค่ะ แตงกวานะคะ นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งค่ะ สวนผักสวนครัวที่ทำงานนะคะ เราปลูกกินเราเองนะคะ นิดอย่างละหน่อยนะคะ ค่ะ มะเขือนะคะ มะเขือ ค่ะ มืดแล้วนะคะ นี่จะเป็นกะเพราค่ะ กะเพรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มืดแล้วนะคะ